กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ในที่สุดแล้วผมก็ถึงเวลาที่ทุกคนเนี่ยรอคอยกันแล้วผมกับการอัปเดตสปอยของรางวัลต่างๆผมที่จะแจกให้ใน Battle Pass ซีซั่นที่ สาม นี้ผมก็เรียกได้ว่าคราวนี้เนี่ยน่าจะ full ครบหมดทุกชิ้นเลย ก็มาดูก่อนว่าผมว่าในซีซั่นสามนี้ ตัวเกมจะมีไอเทมอะไรใหม่ๆกันบ้าง รวมถึงการอัปเดตของ feature Patch Note ในซีซั่นนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างก็มาเริ่มดูกันเลย เริ่มกันอย่างแรกกับทีมของซีซั่นนะผมเป็นทีมของ TOKYO ESCAPE นั่นเอง และนี่คือในส่วนของแผนผังรายชื่อของรางวัลทั้งหมดของผมที่จะมีใน Battle Pass ในซีซั่นที่ สาม นี้นั่นเองผมเพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันในทีละส่วนกันเนาะ มาเริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับฝั่งของตัวละครที่อยู่ในซีซั่นนี้เนี่ยก็ยังคงแจกหนักแจกเต็มเหมือนเดิมผมกับตัวละคร Epic ถึง สี่ ตัวด้วยกัน โดยทีมหลักของตัวละครผมก็เป็นสไตล์นินจาเลยผมกับทางด้านของซามูไรอ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่เข้ากับซีซั่นนี้นะ ในฝั่งของสายอาวุธปืนบ้างครับผม skin หลักก็แจก Epic เหมือนเดิม สี่ ชิ้นด้วยกันครับผมตอนนี้เนี่ยก็ประกาศมาว่าจะมี คิว เอ็กซ์ อาร์ Type ยี่สิบห้า เอ เอ็ม สิบ แล้วก็ อาร์ ยู เอส เจ็ดเก้า ยู ใน skin ที่เป็นลาย TOKYO ESCAPE โดยในส่วนนี้ผมก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยผมตามปกติเนี่ยปืนที่โดนจับ skin ใน Battle Pass เนี่ยจะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งปืนที่มันเป็น meta เสมอผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มี คิว เอ็กซ์ อาร์ มี Type ยี่สิบห้า มี เอ เอ็ม สิบ แล้วก็มี อาร์ ยู เอส เนี่ยหนึ่งในสี่ปืนนี้พี่ลิงว่ามันน่าจะติด meta แน่นอนผมและความเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยพี่ลิงคิดว่าน่าจะเป็นตัว คิว เอ็กซ์ อาร์ นะจากความรู้สึกของผมแต่สำหรับเพื่อนๆที่ผมที่คิดว่าเป็นปืนอะไรเป็น meta ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้นั่นเองนะ และถัดมาผมในส่วนของปืนหลักประจำซีซั่นนี้ผมที่เป็นปืนใหม่หนึ่งในปืนที่ confirm ว่าจับมาใน Battle Pass ผมก็คือปืน pp19 bizon นะผมอันนี้เนี่ยก็ confirm แล้วว่าจะมีแจกทั้งในรูปแบบของ Battle Pass สายเติมและก็ Battle Pass สายฟรีนั่นเองให้เราเนี่ยสามารถปลดล็อกได้ โดยในส่วนรายละเอียดของเจ้าปืนใหม่นี้ผมพี่ลิงก็ทำคลิปรีวิวแบบคร่าวๆไปแล้วผมก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่ากันได้นะ ถัดมาในส่วนของ charm อันใหม่ประจำซีซั่นผมกับ charm หน้ากากยักษ์อันนี้เนี่ยก็ดูเท่ดีเนาะ เสริมมาด้วยในส่วนของรางวัลเสริมต่างๆครับผมอย่างเช่นกระเป๋าตัวใหม่ล่าสุดครับผมที่คราวนี้ไม่ได้มาเป็นรูปแบบกระเป๋าแต่จะมาเป็นรูปแบบดาบที่ไขว้อยู่ข้างหลังมาพร้อมกับ emote ท่าฟันดาบท่าใหม่สุดเท่พร้อมกับในส่วน Operator Skill ตัวใหม่ล่าสุดครับผมที่เป็นโล่วิ่งกระแทก ในส่วน Calling Card ประจำซีซั่นนี้ผมจะเป็นทางด้านของเหมือนกับตัวละครที่อยู่ใน Battle Pass เนี่ยสองตัวเนี่ยยืนหน้าประชันหน้ากันแล้วก็ต่อสู้กัน และตามด้วยกรอบรูปครับผมกับโปรไฟล์ของตัวละครที่เป็นหนึ่งในตัวละคร Battle Pass นั่นเองนะ จบด้วยในส่วนของรางวัลแบบพรีเมียมครับผมที่คนเติมแพ็คใหญ่เท่านั้นที่จะได้รับครับผมจะมีของรางวัลทั้งหมด สี่ ชิ้น จะประกอบไปด้วยในส่วนตัวมีดรายใหม่ผมมีดมังกรทอง ชามมังกรทอง อวตารมังกรทอง และกรอบรูปมังกรทอง อือหือ เดี๋ยว อยากจะบอกว่า โอ้โห เป็นของรางวัลพรีเมียมที่ดูเด็ดมากเลยนะในซีซั่นนี้นะ โดยเฉพาะเจ้ามีดมังกรทองเนี่ย และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดผมของของรางวัลใน Battle Pass ในซีซั่นที่ สาม นี้ผมที่มาในทีมนินจาปะทะกับซามูไรต้องบอกเลยว่านี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มของรางวัลผมที่มีการปรากฏมาเท่านั้น ยังมีในของรางวัลส่วนอื่นที่เป็นของรางวัลในกล่อง Legendary ที่มีข้อมูลอีกเล็กน้อยผมเพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันว่าของรางวัลในกล่องอื่นเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างที่อยู่นอกเหนือจากใน Battle Pass เดี๋ยวมาเริ่มกันรูปแรกเลยผมเราจะสังเกตว่าเราจะเห็นตัวละครตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกสองตัวด้วยกันนะผม ตัวด้านซ้ายเนี่ยก็คือตัวละครตัวเมส และก็ตัวด้านขวาเนี่ยอันนี้ยังไม่แน่ใจผมแต่ว่ามาในทีมชุดซามูไรสีน้ำเงิน อันนี้ต้องบอกเลยว่าแนวโน้มมีโอกาสสูงมากเลยว่าว่าตัวละครเมสที่เราเห็นอยู่ตัวนี้จะเป็นตัวละครระดับ Legendary ตัวใหม่ผมเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีการหลุดในส่วนตัวละคร Legendary ที่เป็นเมสโมเดลมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มีความเป็นไปได้สูงเลยว่าอาจจะเป็น Legendary นั่นเองนะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะกับเมสตัวนี้ ถัดมาผมกับอีกหนึ่งภาพหลักที่เพจหลักเนี่ยปล่อยมาผมแล้วก็เห็นตัวละครเมสผมที่ถือปืนใหม่กับตัวละครตัวใหม่ผมอีกหนึ่งตัว โดยสิ่งที่น่าสนใจในภาพนี้ผมก็คือตัวละครเนี่ยเมสถือปืนอยู่ผมแน่นอนว่ามันเป็นปืน Legendary แหละแต่ปัญหาคือมันคือปืนอะไรผมด้วยมุมมองของตัวภาพที่เราเนี่ยเห็นไม่ชัดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ลิงก็ขอเดาว่าปืนที่เมสถืออยู่เนี่ยอาจจะเป็นปืนใหม่ผม pp pp nickel ที่เป็นในระดับ Legendary ผมอันนี้แค่เดาเฉยๆนะสำหรับเพื่อนๆผมคิดเดากันว่าเป็นปืนอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ และตัดมาอีกฝั่งหนึ่งก็ผมกับตัวละครหญิงตัวใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมกับนินจาสาวสุดโมเอะที่มาพร้อมกับปืน sniper Arctic ห้าสิบ นะผมก็ดูจากรูปทรงเนี่ยน่าจะเป็น Arctic แล้วผมชัดสักขนาดนี้นะ และถัดมาผมเป็นภาพโปรไฟล์การอัปเดตของรางวัลต่างๆในซีซั่นนี้ผมตอนนี้เนี่ยก็มีหลุดมาบางส่วนเท่านั้นผมแต่สิ่งที่เราเห็นได้หลักๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองส่วน ส่วนแรกเลยผมกับ perk ใหม่ที่น่าจะปลดล็อกในซีซั่นนี้ผมจากการทำในส่วนตัวภารกิจกับ perk สีแดง Overclock ความสามารถของ perk นี้ก็คือเพิ่มความเร็วในการชาร์จให้เต็มของทักษะ Operator Skill นั่นเอง และอย่างที่สองครับผมกับตัวละครปลดล็อกอินประจำซีซั่นนี้ผมกับตัวละครปาร์คอ่าแน่นอนว่าตัวละครปาร์คเซตนี้ผมก็จะมาแนวทีมโตเกียวโตเกียวนิดๆและตามด้วยอัปเดตอีกหนึ่งภาพครับผมกับของรางวัลที่เป็นคลาสใหม่ในโหมดของ Battle Royale ผมก็มีการ confirm แล้วว่าจะแจกในซีซั่นนี้อีกเหมือนกันผมกับคลาส Spotter ที่สามารถใช้งานโดยการกดเรียกในส่วนตัว Airdrop ที่เป็นการโจมตีระเบิดผมในพื้นที่ที่เราเนี่ยเล็ง mark เอาไว้ และถัดมาผมกับการอัปเดตในส่วนตัว patch note แบบคร่าวๆของซีซั่นนี้ผมเริ่มกันอย่างแรกเลยกับในส่วนวันเปิดตัวของซีซั่นนี้ ตอนนี้เนี่ยทางเพจหลักครับผมก็มีการอัปเดตมาว่าเป็นประมาณวันที่ สิบเจ็ดครับผม แต่ในการอัปเดตจริงๆเนี่ยพี่ลิงไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีการบวกวันหรือว่าลบวันก็ได้นะเพราะว่าช่วงเวลาของการอัปเดตของบ้านเขาเนี่ยกับบ้านเราเนี่ยมันต่างกันเล็กน้อยนั่นเองก็เอาง่ายๆว่าประมาณช่วงวันเสาร์เนี่ยเราน่าจะได้เล่น patch ใหม่กันแบบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนอะ ถัดมากับในส่วนของปืนใหม่ผมที่จะแจกใน Battle Pass ผม พี พี สิบเก้า ผม Bizon อันนี้เนี่ยจะแจกให้กับสายฟรีเหมือนกันนะผมตอน tier level ยี่สิบเอ็ด อัปเดตในส่วนของตัวด่านประจำซีซั่นผม confirm แล้วว่าจะมีทั้งหมด สอง ด่านด้วยกันกับด่าน Oasis และก็ด่าน Coastal อันนี้เนี่ยก็ confirm ว่ามาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ อัปเดตในส่วนของปืนใหม่กระบอกที่สองครับผมก็จะเป็นในส่วนปืนลองเรเนติครับผม อันนี้เนี่ยก็ confirm ว่าจะมาในรูปแบบการทำภารกิจให้เราเนี่ยสามารถปลดล็อกเพื่อได้รับตัวปืน เพิ่มในส่วนคลาสใหม่ในโหมดของ Battle Royale ผมกับคลาส Spotter แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากผมเป็นการอัปเดตในส่วนตัวอีเวนต์เสริมใหม่ๆที่จะมาในเร็วนี้นะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตในส่วนข้อมูลล่าสุดของ Battle Pass ในซีซั่นที่ สาม นี้ผม ก็ต้องบอกเลยว่าในส่วนตัว patch note ที่มีการปล่อยเมื่อคราวนี้เนี่ยเขายังไม่บอกในส่วนของรายละเอียดการ nerf แล้วก็ buff ของซีซั่นนี้เลยผม ก็เอาเป็นว่าเราอาจจะต้องรอกันอีกสักพักหนึ่งครับผมตัว patch note เนี่ยเขาถึงจะปล่อยมานั่นเองเพราะฉะนั้นช่วงนี้ meta ของตัวปืนนะผมก็อาจจะยังอยู่ทรงเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นั่นเอง และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทาง Chanal YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ